ทำไปปฏิบัติจริงๆมันก็ไม่เกิดผลนั่นเอง เนี่ยในยุคนี้เขาต้องบอกพระธรรมเป็นศาสดาเอกของโลก เข้าใจไหม ในเมื่อพระธรรมเป็นศาสดาเอกของโลกแต่ว่าทีนี้คนไม่เข้าใจว่าพระธรรม เพราะถึงตีปริศนาเป็นเรื่องของความดีทั้งหมดนั่นแหละ ถ้าเราทำอยู่กับความดีปุ๊บเนี่ยมันอย่างน้อยๆมันก็เจริญรุ่งเรืองอยู่แล้วมันเป็นทุนให้เราอยู่แล้ว ถึงบอกว่าความดีคือพระธรรม คือหลักง่ายๆเลย ให้พวกเราอยู่กับความดี ความดีก็จะนำเราสู่ความเจริญรุ่งเรือง นำสู่ความสุขความสงบความเย็นความสบายเอง ถ้าเราตั้งตนอยู่กับความดีนั่นแหละ ความดีก็จะคุ้มครองพวกเราเหมือนพวกเราทำดีความดีก็คุ้มครองเอง นั่นคือกฎมันอยู่แล้วล่ะ กฎแห่งธรรมกฎแห่งกรรม กฎของจักรวาล ธรรมมันคือความจริง ธรรมคือความเป็นอยู่เช่นนั้นเองนั่นแหละ แต่ต้องนำมาเกิดการกระทำมันที่จะมีผลขึ้น เข้าใจยัง ทำทั้งหลายทั้งปวงถ้าเราไม่ถึงจะดีขนาดไหนถ้าเราไม่เอานำมาปฏิบัติมันก็ไม่เกิดผลกับเรา เข้าใจยัง เหมือนธรรมะดีก็คือดีแหละแต่ถ้าเราไม่ทำดีความดีก็ไม่เกิดขึ้นกับเรา เข้าใจยัง เนี่ยแหละว่าต้องมีธรรมแล้วก็ต้องมีกรรม ที่จะมีผลมัน ไม่ใช่ท่องอย่างเดียวไม่ใช่อ่านอย่างเดียว ไม่ใช่อ่านอย่างเดียวเราจะเกิดปัญญา ยาก เพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งการศึกษาค้นคว้าเป็นศาสนาแห่งการปฏิบัติ ต้องพิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรองมัน ให้มันรู้ด้วยปัญญานั่นเขาเรียกว่าศาสนาพุทธ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยทุกอย่างในโลกนี้สามารถศึกษาเรียนรู้ได้หมดเลย เนี่ยก็เหมือนพลังชีวิตเราเนี่ยแหละ ก็บอกแล้วลมหายใจเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตแต่คนก็ฟังไม่รู้เรื่อง ใช่ไหมล่ะ ทั้งนั้นที่รู้อยู่อ่ะตั้งแต่เกิดจนตายเราก็ใช้ลมหายใจนะเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตแต่คนก็ไม่เข้าใจ พ่อถึงพยายามยก ระบบของจักรวาลให้พวกเราเห็น ซึ่งมันขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้ไง ขาดดวงอาทิตย์ก็ไม่ได้ขาดโลกก็ไม่ได้ขาดดวงจันทร์ก็ไม่ได้ หรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่หยุดก็ไม่ได้อีก เพราะฉะนั้นมันต้องทำหน้าที่กันสาม เนี่ยสามดวงเนี่ย ดาวสามดวงเนี่ยมันต้องทำหน้าที่ร่วมกัน นะมันพลังของธรรมชาติมันจะได้เกิดขึ้น ถ้าดวงใดดวงหนึ่งหยุดทำหน้าที่ก็ ไม่ได้ อันตรายทันทีเลย มองเห็นไหมล่ะ ธรรมชาติก็จะแตกสลายเลย ก็เหมือนลมหายใจของเราถ้าลมหายใจขาดเมื่อไหร่ก็คือ กายกับจิตก็อยู่ร่วมกันไม่ได้ เห็นไหมมันเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตเราใช่ไหม มองเห็นยังนะตรงเนี้ย แต่พวกเรายังโง่สังคมทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายยังโง่ก็เลย มัวแต่ไปหาอย่างอื่นแสวงหาอย่างอื่น เพราะเขาเกิดความกลัวไงพอกลัวมันก็เลยแสวงหา เนี่ยเหมือนกลัวขาดสารอาหารเนี่ยพวกเราก็ต้องไปหา โอ้เนี่ยวิชาการเขาบอกอาหารต้องห้าหมู่ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ เนี่ย มันก็ต้องวิ่งหาเพื่ออะไรเพื่อให้มันครบห้าหมู่ เห็นยัง ที่จริงแล้วไม่มีอะไรหรอก สิ่งสำคัญที่สุดก็คือลมหายใจของเรา อาหารนั้นเป็นเรื่องรองแล้ว ลมหายใจเป็นเรื่องใหญ่ อาหารแค่บำรุงร่างกายของเรา ข้าวปลาอาหารทั้งหลายเป็นยาบำรุงร่างกาย เป็นสิ่งบำรุงร่างกาย แต่การรักษาโรคเรื่องของลมหายใจ ดูให้ดีนะไม่จำเป็นต้องหายา มันไม่จำเป็น เพราะเราปรับระบบของมันไงนี่แหละคือเราปรับธาตุ ที่เมื่อก่อนพ่อแม่ครูบาอาจารย์บอกปรับธาตุให้สมดุลก็จะแข็งแรงก็จะอายุยืน มองออกมาล่ะ แต่คนไม่รู้ว่าปรับธาตุยังไง ปรับอะไรปรับยังไง เนี่ยวิชาต่างๆทั้งแม้แต่ฤาษีเองเขาก็ต้องแสวงหา แสวงหาสิ่งที่มา ทำให้อายุยืนยาว ให้ชีวิตเป็นอมตะ ให้ มีความรู้ความสามารถ มากขึ้น เขาเรียกว่าแสวงหาอำนาจมากขึ้น เข้าใจคนแสวงหาอำนาจไหมล่ะ ถ้าคนแสวงหาอำนาจนี่มันย่อมมีการ เอ็นเอียง คนที่แสวงหาอำนาจคือคนไม่ตรงแล้ว ไม่มีอำนาจใด ที่คนแสวงหาอำนาจแล้วจะตรงไปตรงมา จะเกิดความเป็นธรรมไม่มีทาง ไม่มีทาง คนที่ มีอำนาจไม่มีทางที่จะเป็นธรรม ไม่มีทางเป็นธรรม เข้าใจยัง ไม่ว่าจะเป็นพรหมเป็นมารเหมือนกันหมด ถ้าแสวงหาอำนาจ แต่พรหมนั้นน่ะท่านอยู่ในคุณงามความดีเข้าใจยัง อยู่ในองค์ฌานอยู่ในคุณงามความดีก็เลยเป็นที่ปรึกษาของเทพทั้งหลาย เข้าใจละเพราะอยู่กับธรรมะ อยู่กับความดี แต่ความอัตตาก็ยังมีอยู่ ถึงไม่ตรัสรู้ได้ไง ลักษณะของพญามารก็ต้อง มีลักษณะที่อำนาจ พญามารเนี่ยเขาแสวงหาอำนาจตลอด มันถึงได้เอ็นเอียงอยู่ตลอดเวลา มันถึงขัดขวางเห็นไหมพอมีอำนาจปุ๊บ มันก็หวงอำนาจ เห็นยังมองออกไหมอ่ะเนี่ย เพราะนั้นไม่จำเป็นต้องแสวงหาอำนาจ
เพราะอำนาจมันมาได้ด้วยบารมีใช่
มันเป็นมิจฉาทิฏฐิ อำนาจ มันมาด้วยพระเวท เห็นไหม ในเมื่อมีพระเวท มนตราทั้งหลายอ่ะ <coughs> เนี่ย มันก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเห็นยัง ความเป็นธรรมมันก็ไม่มีแล้ว มองเห็นไหมล่ะ เนี่ยคนที่แสวงหาอำนาจเนี่ย ก็ต้องใช้อำนาจ เพื่ออะไรเพื่อสนองตัณหาตัวเอง ผู้มีอำนาจไม่มีหรอกที่ไม่สนองตัณหาตัวเอง พอได้อำนาจมาก็คือสนองตัณหาตัวเองหมด เนี่ยในโลกนี้ไม่มียากมาก ไม่มีหรอกนะมีแต่ผู้แสวงหา มีแต่สนองตัณหาตัวเอง เพราะยังมันอยู่ในโลกียธรรม แล้วมันยังเป็นอวิชชา ผู้ที่แสวงหาอำนาจ มันต่างกันนะต่างกับพระเจ้าของเรานะ พระเจ้าไม่ได้แสวงหาอำนาจ ไม่ได้มองที่อำนาจ มองที่มหาเมตตา มองที่ปัญญา มองที่ทุกคนควรเสมอภาคกันด้วยธรรม นี่เข้าใจด้วยธรรมไหม เนี่ยชาวตะวันตกทั้งหลายเนี่ยเขา เนี่ยแม้แต่สิทธิมนุษยชนเนี่ยก็ นี่คือมองพลาดเป็นมองผิดไปหมดนะ มองผิดยังไง เนี่ยคือเขาออกกฎระเบียบหรือกฎหมายใดๆก็แล้วแต่เนี่ย ส่วนมากมันจะเอ็นเอียง ส่วนมากแล้วจะเอ็นเอียงเอ็นเอียงยังไงคือให้เกียรติคนผิดมากเกินไป เข้าใจว่าให้เกียรติไหม มันดูแล มันไม่เกิดความเป็นธรรม เนี่ยที่ออกกฎหมายมาเนี่ยตะวันตกทั้งหลายนี่เขา ไม่เหมือนวัฒนธรรม เดิมๆของไทยนะ
อย่างเช่นอะไร
อย่างเช่นพวกนักโทษเนี่ย แม้แต่เนี่ย คดีต่างๆเนี่ย คือทำผิดก็คือผิดอ่ะ ถูกไหมล่ะ นี่คือความเป็นธรรมถูกไหม แต่ตะวันตกนี่เขาจะมองอย่างนี้เขาจะให้เกียรติคน นักโทษถึงจะผิด เนี่ยแต่ถ้าศาลยังไม่สั่งผิดก็คือยังไม่ผิด มองออกไหมล่ะเนี่ย ได้แต่สงสัยไง เราต้องให้เกียรติอยู่ตลอดเวลา ดูที่แม้แต่จับยาเสพติดเนี่ย ทั้งที่รู้ไอ้นี่มันยาติดยาเสพมันขายยาเสพติด แต่ถ้าตำรวจ เข้าไปไม่ถูกหลัก ก็แพ้อีกคดีแพ้ สามารถที่พลิกคดีได้หมด มองเห็นไหมเนี่ย ตะวันตกเขาก็เลยมองที่ว่า นักกฎหมายทนายความ ถ้าเก่งๆคือล้มคดีได้ เห็นหรือยัง เปิดช่องเนี่ยเปิดช่องให้สามารถที่จะชนะคดีได้ ไม่ได้เป็นตามกฎเกณฑ์แห่งกรรมเลย มองเห็นตัวนี้ไหม แม้แต่ ติดคุกติดตารางแล้วก็ยังมีโอกาส เนี่ยซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่นั่นแหละ เห็นหรือยัง ทุกวันนี้ยิ่งคดียาเสพติดนี้นะยิ่งเกลื่อนเลยตอนเนี้ย ไม่เข็ดไม่หลาบไม่มีทางตอนนี้คือ เห็นไหมสิทธิมนุษยชนทั้งหลายเนี่ยที่มองเนี่ยในหลวงถึงว่าพวกเนี้ย พวก NGO เนี่ย ทั้งหลายทั้งปวงนี้มาจากไหนมาจากต่างชาติ เขาจะมองผิดหมด คือมองคนละรูปแบบกับวัฒนธรรมไทย เข้าใจคนมองคนรูปไหม หลักแห่งการปกครองอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะ มันต้องมีความรู้มีความสามารถ มันต้องมีบุญบารมีเข้าไปเสริม เขาถึงจะ สามารถปกครองกันได้ ต้องมีบารมี เข้าใจนี่คือหลักธรรมชาติของผู้นำนะ กฎเกณฑ์หรือว่าหลักธรรมชาติของผู้นำเนี่ย เรามองที่สัตว์ป่าเป็นหลักเลยนะ เข้าใจนะ คือธรรมชาติดั้งเดิมนี่เหมือนสัตว์ป่านั่นแหละ เหมือนสัตว์เดรัจฉานน่ะ นี่ธรรมชาติดั้งเดิมเลย มันจะปกครองโดยธรรมของมันเอง คือหน้าที่ของมัน ไม่เหมือนมนุษย์นะ มนุษย์ไม่ได้ปกครองโดยธรรม เข้าใจไหมใช้อำนาจ ไม่ได้ปกครองโดยธรรม ตอนนี้ยิ่งประชาธิปไตยแบบโง่ๆเยอะแยะไปหมดเลยเห็นไหม คือจะให้ทุกคนเสมอภาคกันนะ เป็นไปไม่ได้ มองเห็นไหมเนี่ย เป็นไปไม่ได้ ไม่มีทาง นี่คือความเสมอภาคกันนี่คือพระเจ้ามองที่ว่า องค์คุณองค์ธรรมองค์ศีล เข้าใจว่า แต่ต้องออกนอกกรอบของการปกครอง เขาเข้าใจกันว่าระบบการปกครองประเทศกับระบบ ของพุทธะไหม มันต่างกันนะ พระเจ้าจะไม่เอาระบบนี้ไปใส่ระบบการปกครอง เข้าใจจุดไหม ไม่ไปก้าวก่ายกับการปกครอง เพราะทุกอย่างอยู่ภายใต้กฎของการปกครอง คือเหมือนกับกฎหมายเขาว่าอย่างนี้ นี่ หลัก การปกครองของคณะสงฆ์ก็อยู่ภายใต้กฎปกครองนั้น แล้วแต่ท้องที่ เข้าใจยัง เพราะเรามีธรรมวินัยของเราอยู่แล้วเนี่ย มันก็เลยต่างกันใครจะเดินเหมือนกับอยู่กับสมมุติต้องแบบนี้ เดินเข้าสู่วิมุตติก็แบบนี้ ถูกไหมล่ะ มองเห็นชัดเจนไหมล่ะ การเข้าสู่วิมุตติเนี่ย คือเป็นเรื่องของจิตเราล้วนๆแหละ จิตมันเข้าสู่วิมุตติเนี่ย คือเป็นเรื่องของจิตเราล้วนๆเป็นเรื่องของการปฏิบัติเป็นปัจจตังล้วนๆนี่โลกุตตรธรรมนะ ส่วนอยู่สมมุติทั้งหลายนี่เราต้องเข้าใจเขา อย่าแหกคอกไม่ได้ เราจะอยู่ภายใต้ กฎหมายแห่งการปกครอง เข้าใจไหมยิ่งผู้ว่างเนี่ย มันก็ยิ่งอยู่ในกรอบถูกไหม เขาตั้งกฎอะไรมาก็ทำได้นั่นนะคือผู้ว่าง เข้าใจผู้ว่างไหมล่ะ คือจิตที่ว่างแล้ว จิตมันสะอาดแล้วเนี่ยจิตมันนั่นแล้วเนี่ย จะตั้งกฎอะไรไว้ก็แล้วแต่รับได้หมด คนอื่นทำได้เราทำได้หมด เห็นหรือยัง นี่แหละเขาถึงกลัวที่สุดคือ สงฆ์นี่มาปกครอง หรือว่าโสดาบันเนี่ย มาปกครองประเทศ หรือมาปกครองสังคมดูแลสังคมนี่ ทางอื่นจะสู้ไม่ได้เลย ทำไมทางอื่นไม่ได้ศาสนาอื่นลัทธิอื่นสู้ จะไม่สามารถที่จะละเมิดตรงนี้ได้เลย เพราะว่า คำว่าสงฆ์หรือว่าโสดานี่ เป็นการสร้างบารมีเป็นการบ่มบารมี เพราะฉะนั้นคนจะมีศรัทธามากขึ้น นี่พอคนมีศรัทธามากขึ้นบริวารมากขึ้นปุ๊บ ก็กลายเป็นว่ามีอำนาจมากขึ้น แต่อำนาจด้วยธรรมเข้าใจยัง คนเคารพเชื่อฟัง เพราะโสดานี่เป็นสัตบุรุษแล้ว มองออกไหมตรงเนี้ย นี่แหละเขาถึงออกกฎหมายห้าม สงฆ์ ห้ามสงฆ์ยุ่งการเมือง เข้าใจยัง เพราะนั่นคือการบล็อกไว้แล้ว บล็อกให้ประเทศของเรานี่ล่มจม บล็อกให้ประเทศเราไม่เจริญรุ่งเรือง นี่ประเทศไทยประเทศเดียวที่โดนบล็อก นอกนั้นเขาไม่ได้บล็อกอะไร ฟังเข้าใจไหมนี่ ที่เขาบอกเพราะเขากลัว เกิดความกลัว ถ้าสงฆ์ขึ้นมามีอำนาจปุ๊บนี่เสร็จเลย ยิ่งชาวพุทธนี่ เยอะ 95% นี่ ศาสนาอื่นไม่สามารถที่นั่นได้เลย นั่นแหละก็ว่า แม้แต่การเลือกตั้ง อะไรต่างๆถ้าสงฆ์ทำหน้าที่ได้ กินขาดหมด เข้าใจปะล่ะ เพราะว่าญาติโยมทั้งหลายก็ต้องเชื่อพระ พระว่ายังไงก็ว่าตามกันเห็นไหมมองออกไหมล่ะ นั่นแหละมันก็เลยทำให้เขามองว่าเขาเสียเปรียบ เขาก็เลยตั้งกฎข้อห้ามเนี่ยมันถึงแย่งกันไปแย่งกันมาอย่างเงี้ย เห็นหรือยังที่เนี่ย นั่นคือความล่มสลายของการปกครองประเทศเนี่ยที่พ่อพยายามที่จะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือ พลิกสถานการณ์ ฟื้นฟูใหม่ ฟื้นฟูใหม่เพื่อให้ชาติของเราเข้าสู่ยุคศรีวิไล ก็บอกแล้วยุคศรีวิไลคือทุกคนต้องเข้าใจในธรรม ธรรมาภิบาลไปในกรอบของธรรมหมดทุกคนแม้แต่การศึกษานี่ต่อไปคือ ให้คนเรียนเลยแค่หน้าที่เท่านั้นแหละ ให้รู้จักหน้าที่ของทุกสิ่งทุกอย่างในเนี่ยความเป็นอยู่ของสังคม เนี่ยรู้จักธรรมะอย่างนี้ก็ มันก็จะลงตัวหมดเลย มองเห็นไหม ถ้าคนเกิดปัญญารู้จักหน้าที่ของตัวเองรู้จักหน้าที่ของสังคม หน้าที่พลเมืองนะ มันจะจบ การคอร์รัปชันมันเกิดจะไม่เกิดขึ้น เข้าใจยัง มันจะตัดปัญหาคอร์รัปชันไปในตัว เพราะอะไรเพราะเราไปที่ที่ดินก็ดี เราจะรู้เลยว่าเราต้องทำอะไร มันก็ต้องไม่มีใต้โต๊ะถูกไหม เข้าใจจุดไหมล่ะ เพราะเรารู้ว่า ภาษีเท่าไหร่มันเป็นยังไงขั้นตอนมันเป็นยังไงอันนี้คือเราต้องรู้ทุกวันนี้ไม่เรียน ไม่ให้เราเรียนไปเรียนบ้าบอคอแตกอะไรก็ไม่รู้ ถูกไหม มันต้องรู้ความเป็นอยู่เนี่ยเราหน้าที่เราต้องทำอะไรมั่ง นี่แหละคือการศึกษานี่ มันต้องเปลี่ยนแปลงใหม่หมดเลยเข้าใจยัง เห็นยังเห็นความสำคัญไหมตรงนี้ นี่แม้แต่ท่าที่พ่อหน้าที่แม่ลูกสามีภรรยาเนี่ยคือทุกคนต้องเข้าใจบท ทีนี้อะไรก็แล้วแต่ใครผิดใครถูกดูตัวเอง ใครผิดเห็นไหมนะ มีหน้าที่อะไรมั่งเนี่ยไม่ต้องเถียงกันเลย มันจะเห็นชัดเจนเลย บทบาทของใครเป็นยังไงอยู่ยังไง แม้แต่ เราไปทำหน้าที่ กับทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ไปโรงพยาบาลแม้คือเราจะรู้หมดเลยว่า ทำอะไร นี่แหละควรเรียนทั้งนี้ตั้งแต่อนุบาลนั่น แล้วก็ กฎแห่งคุณธรรมความดีทั้งหลาย บทบาทหน้าที่ที่พวกเราต้องศึกษาเนี่ยเป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณี วัฒนธรรมของไทยเราก็ต้องรู้ประวัติศาสตร์เราต้องรู้ เข้าใจอย่างเรียนพวกนี้ให้มากขึ้น ทำไมเรียนเพื่ออะไร เพื่อให้ตัวเอง มีจิตใต้สำนึก เพื่อสำนึกในบุญคุณของแผ่นดิน เข้าใจจุดนี้ไหม เพื่อเห็นความสำคัญของชาติ ความเป็นชาติไทย <laughs> นี่แหละถ้าล้อมเป็นความเป็นชาติไทยนั่น เนี่ยที่เราอยู่ร่วมกันเนี่ย ถ้าทุกอย่างมันเหมือนพี่น้องกันหมดเนี่ยมันก็จะไม่ขัดแย้งมันก็จะเกิดพลังสามัคคีถูกไหม จริงอยู่ในครอบครัวนึงเนี่ย สังคมมันเลวพี่น้องก็เลยขัดแย้งกันถูกไหม เข้าใจยัง เพราะสังคมมันเลว ถ้าทุกคนเข้าใจธรรมอยู่กับธรรมะสังคมก็จะดีขึ้น เข้าใจว่าครอบครัวเราเนี่ยเรารู้จักบทบาทหน้าที่เนี่ยครอบครัวก็จะดีขึ้น มันก็ไม่มีนอกไม่มีในเข้าใจยังตัวเนี้ย เนี่ยตัวนี้มันก็จะอยู่กันอย่างมีความสุขเนี่ยเขาเรียกว่าสันติภาพมันก็จะเกิดขึ้น เพราะชุมชนเพราะครอบครัวเรามีความสุขและคนข้างเคียงก็ต้องเข้าใจหน้าที่ของตัวเอง เนี่ยทุกบทบาทหน้าที่ที่เราต้องอยู่ร่วมกันยังไง เข้าใจยังตัวเนี้ย หน้าที่พลเมืองเนี่ย นั่นแหละเขาเรียกว่าเรียนธรรมะ แล้วก็ปฏิบัติธรรมะตลอด แล้วขั้นตอนสูงขึ้นตอนนั้นคือเราเกิดมาใช้กรรมนะเห็นไหม เรามุ่งตรงต่อนิพพานเกิดมาเพื่อใช้กรรม มาเพื่อสร้างคุณงามความดีอันนี้คือต้องเข้าใจหลักมัน เราเกิดมาทำอะไร ต้องสอนนะ เข้าใจสอนตั้งแต่เด็กไหม ให้รับผิดชอบอะไรให้ทำอะไร ให้ละชั่วให้ทำดีทำจิตผ่องใส เข้าใจจุดไหมเนี่ย เราต้องเอาความจริงมาเปิดเผย ไม่ใช่สอนให้เชื่องมงาย เพราะมันมีเหตุมีผลถูกเข้าใจยัง ความจริงมันมีหลัก ฐานยืนยันอยู่ใช่ไหม มองออกไหมเนี่ย ความจริงทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมีกฎของมันอยู่ ให้ทำดีก็เพื่ออะไรเพื่อตัวเองจะได้มีความสุข เห็นไหมความดีส่งผลให้มีความสุขใช่ไหม อย่างน้อยๆในชาตินี้ก็มีความสุขแล้วถ้าทำความดีถูกไหม เข้าใจยัง ถ้าทำบาปอย่างน้อยชาตินี้มันก็ทุกข์แล้ว มองไม่เห็นเหรอถูกไหมล่ะ เนี่ยแหละแค่นี้ดูแค่ดีกับเลวแค่นี้เนี่ย เห็นแล้วยัง นั่นแหละมันก็จะส่งผลไปถึงชาติหน้าเอาชาตินี้มีชาติหน้ามันก็ต้องมี นั่นแหละถ้าชาติหน้ามีมันก็ต้องเตรียมความพร้อมไว้กับชาติหน้า เข้าใจยังตอนเนี้ย ถ้าไม่มีเสบียงเนี่ยว่ากรรมเป็นแดนเกิด แล้วจะเกิดที่ไหนล่ะที่เนี่ย ทำไมไม่รู้จักทำล่ะที่นี่ อย่าไปเกิดสวรรค์ก็ต้องทำความดีมีความละอายและเกรงกลัวต่อบาปสิเห็นไหม แล้วนั่นแดนเกิด ของเทวดา ถ้าอยากเป็นพรหมก็นั่งสมาธิมากๆเข้าฌานเข้า เห็นยัง หาเวลานั่งเจริญภาวนาอยู่บ่อยๆว่างก็อยู่กับความสงบเย็นสบาย ให้เป็นอรูปภพเลยเห็นไหม เข้าใจยัง สงบเย็นสบายตลอด ไม่ฟุ้งซ่านไม่ต้องคิดอะไร นี่เข้าใจยัง โอ้อยู่ก็ฟอกลม ไม่คิดอะไรเฉยๆเห็นไหม เข้าฌานเลยเห็นไหม เนี่ยมองผิดหมดเข้าฌานคือต้องแข็งนะต้องอย่างนั้นต้องในชั้นนี้ชั้นนี้ชั้นไหนช่างหัวมันเถอะ จิตมันฟุ้งซ่านนั่นมันฌานแล้วเข้าใจยัง ต้องไปหาชั้นอะไรอีกแล้ว เข้าใจว่า เราไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิเราจะเดินเราจะวิ่งอยู่ เราจิตเราสงบมันก็เกิดฌานแล้ว มองออกมาล่ะเนี่ย จะนั่งทั้งวันทั้งคืนแต่ฟุ้งซ่านอยู่มันก็ไม่ใช่ฌานดิ ยังคิดถึงบ้านอยู่คิดถึงแฟนที่ถึงโอ้ย บ้าบอคอแตกเยอะแยะไปหมดเนี่ยมันไม่ใช่ฌานได้นั่น เข้าใจยังตัวเนี้ย ฌานคือความสงบ เห็นหรือยังมองออกไหมเนี่ย ถ้าเราอยู่ได้ในทุกอิริยาบถเนี่ย ไม่มีลีลาไม่มีท่าทางอะไรต่างๆเนี่ย โยมันแบบปกตินี่แหละ เดินก็สงบ กินก็สงบ <laughs> นอนก็สงบ นี่เป็นอรูปฌานแล้วไม่ต้องไปหาลีลามัน ไม่ต้องวางท่าทางเขาเรียกว่าไม่ต้องมีรูป เข้าใจยังไม่ต้องมีรูปแบบของความสงบ สงบตลอดเวลา เข้าใจยังตรงนี้ ยืนเดินนั่งนอนได้หมด ไม่จำเป็นต้องไปนั่งสมาธิอย่างเดียวไม่ต้องเป็นเดินจงกรมอย่างเดียว ถ้านั่งสมาธิอย่างเดียวก็เรียกว่า รูปฌานอยู่เข้าใจยัง ถ้าเดินจงกรมอย่างเดียวเนี่ย ก็ <laughs> รูปฌานอยู่ แต่ถ้าอยู่ทั้งทำงานอะไรต่างๆสงบเย็นสบาย นั่นแหละก็อรูปฌาน เหมือนฤาษีทั้งหลายที่เขาอยู่ในทุกอิริยาบถของเขาได้หมด เพราะจิตเขาสงบเข้าใจยัง เขาไม่ฟุ้งซ่าน มองเห็นไหมตรงเนี้ย เขาเข้าใจไหม แบบนี้เข้าใจไหมง่ายไหม
ง่าย
หลักง่ายๆไม่จำเป็นต้องไปนั่งโอ้ยต้องชั้นนั้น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 บ้าบอคอแตกเยอะแยะไปหมดเลย นี่เห็นไหมพวกเราฟอกลมนี่มันก็มีฤทธิ์ใช่ไหม ฤทธิ์ที่แน่นอนคือรักษาโรคหายนี่ เข้าใจยัง ฤาษีรักษาโรคไม่ได้ มองเห็นไหมเนี่ย เหาะเหินเดินอากาศยังมีโรคต้องหายามากินอยู่นะ ถูกปะล่ะ เข้าใจจุดไหม เนี่ยตั้งแต่ฌานสี่ขึ้นไปเนี่ยฌานหนึ่งแล้วเนี่ยถึงฌานสี่เนี่ยมันมีฤทธิ์ เนี่ยที่พวกเราฟอกอยู่นี่แหละเนี่ยที่เนี่ยพวกนี้มันกำลังอยู่ในฤทธิ์เลยเนี่ย ที่มันใช้กรรมอยู่เนี่ย นี่แหละฤทธิ์นั่นนะ แต่ไม่ให้พวกเราหลงเฉยๆนั่นนี่ นี่แหละฤทธิ์ของมันล่ะ ไม่งั้นมันจะมองเห็นอดีตชาติเหรอ จะมองเห็นกรรมจะใช้กรรมได้เหรอ เข้าใจไหมเนี่ย ถ้าไม่ใช่ฤทธิ์มันจะใช้กรรมได้เหรอ เจ้ากรรมนายเวรจะอโหสิกรรมได้ไง นี่แสดงว่าเก่งกว่าเจ้ากรรมนายเวรนั่นนะ ปราบเจ้ากรรมนายเวรได้ใช่ไหม เข้าใจยังเนี่ย โอ้ย ไม่ใช่ขี้ๆนะ <laughs> ดูให้ดีๆนะธรรมะ สุดยอดแล้วนะ อย่างอื่นเป็นโลกียะที่มัน ยังไร้สาระอยู่นะ แต่นี่แหละคือการพึ่งพาตนเอง นี่แหละมันทำให้เราเกิดปัญญา ให้เรามีความละอายและเกรงกลัวต่อบาปเห็นมันก็จะยกระดับ จิตของเราสูงขึ้น ถ้าเห็นกรรมหนักๆมากมันก็ไม่อยากจะเกิดมาอีกแล้วจะยัง เห็นทุกข์หนักๆขึ้นมันก็ไม่อยากจะเกิดอีกแล้วใช่ไหม นั่นแหละเริ่มจะเริ่มพัฒนาจิตของเราไปสูงขึ้น บอกแล้วอะไรอะไรก็ลมหายใจนี่แหละ มันเหนือกว่านี้ไม่มีหรอก เพราะเราชีวิตของเราอยู่ได้ด้วยลมหายใจ นะ มั่นใจแล้วจังทีเนี้ย <laughs> นี่แต่ลมหายใจนั่นแหละรักษาเอาไว้ แต่ร้อยวันพันปีก็อยู่ที่ลมหายใจนั่นแหละ <laughs> นี่ก็เป็นกฎของสวรรค์เหมือนกันนะเนี่ยที่พูด <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร คนฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็ไม่เป็นไร คือทำไมมันมีคนที่ไม่เชื่อเนี่ย ถ้าไม่ทำตามที่เราบอกเนี่ยมันก็มีโอกาสอย่างเช่น กินเนื้อเขาอยู่ตลอด เข้าใจยัง